ไปจ้า จัดส่งลงลังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุราษฎร์ธานีนะคะ อันนี้เก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วก็อุดรธานี อุดรธานีนี่จ่ายแล้วนะคะ โอนเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุบลราชธานีอีกที่หนึ่งค่ะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอุบลราชธานีค่ะ อุบลราชธานีสองชิ้นนะคะ ปลายทางวันนี้ วันนี้จัดส่งลงลังค่ะ สี่ที่เนาะ สามจังหวัดสี่ เอ่อ สามลังกับหนึ่งซองค่ะ ก็สิไปจัดส่งให้เมื่อวานส่งบ่ทันค่ะ ต้องขออภัยลูกค้าเนาะ ฉุกละหุกนิดหน่อยค่ะ ปักบ่แล้ว ปักข้างหลังบ่แล้วเมื่อวานนี้เนาะ ไปค่ะ มื้อนี้นำส่งให้แล้วเนาะ มีทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนเลยนะคะ ก็จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้ววันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าที่น่ารัก ขอบคุณค่ะ